การเผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตร เราสามารถที่จะเผาวันนี้แล้วพรุ่งนี้มีถ่านใช้ได้เลย สะดวกในการเผานะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้ เลือกถังที่เปิดฝาบนได้ ก้นถังนะครับเจาะรูประมาณ 40 รู ใช้อิฐบล็อกรองก้นถังใช้ 3 ก้อนเซาะร่องหน่อยนึงเพื่อที่จะก่อไฟด้านล่างยกถังขึ้น ในตำแหน่งที่เราจะเผาท่อนฟืนที่เราจะเผานะครับ ควรจะตัดให้สั้นนำมาบรรจุลงถังจะบรรจุในแนวนอนจุดไฟด้านล่างเตานะครับไฟก็จะไปติดฟืนข้างในเตาเผาไม่เกิน 10 นาที สามารถที่จะดับไฟด้านล่างได้เลย สังเกตจากควันด้านบนเนี่ยเริ่มแรงขึ้นปิดบริเวณก้นเตาให้สนิทไม่ให้มีอากาศเข้า ส่วนปล่องด้านบน 2 ปล่อง เราจะใช้ดินเหนียวปิด ซึ่งกระบวนการในการเผานะครับเราจะใช้เวลาไม่เกิน 24 ชั่วโมง เราก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลย ตัวอย่างถ่านในถังนี่นะครับลักษณะของถ่านที่มีการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ การเผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตร เป็นวิธีการทำที่ง่ายๆ เป็นการจัดการกับทรัพยากรที่เรามีอยู่ในสวนเพื่อเก็บไว้ใช้เป็นพลังงานทดแทน โดยเฉพาะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เชื้อเพลิงต่างๆค่อนข้างที่จะราคาสูง เราก็สามารถที่จะเผาแล้วก็เก็บมาใช้งานให้เกิดประโยชน์มากที่สุด